โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยชุดแบบเต็มมากแล้วก็เท่มากใช่
เต็มมากเป็นแบบ VALERIAN แบบว่าเต็มสูบมากค่ะวันนี้
อืม ชอบเลยอ่ะอยากได้
อืม
อยากได้ชุด
อยากได้
ค่ะ
teaser ก็อลังการนะครับผมดูจากเอฟเฟกต์ CG ของที่เขาทำแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า คุ้มเงินอ่ะคุ้มเงินที่เสียเข้าไปดูอ่ะครับ
ใช่ คือเอฟเฟกต์ทุกอย่างแบบว่าแน่นมากๆ CG นี่เรียกได้ว่าทุกฉากเลยก็ว่าได้
อืม
คือแค่ดูพวกแบบ CG สำหรับหนังแบบนี้นี่ก็ถือว่าแบบคุ้มมากๆ
อืม ใช่
ค่ะ
ดี
อย่างนี้แต่งตัว
ใช่2,000 จุดคือละเอียดมากนะผมดูจากแบบ
ใช่
รายละเอียดยานอะไรอย่างเงี้ยคืออลังการมากๆครับ
ใช่ ยิ่งแบบว่าตัวละครตัวแบบเมืองเพิร์ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างแบบน่าสนใจมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะมีแบบแฟนหนังแนวสไตล์นี้เยอะอยู่แล้วแหละ
อืม
มีชอบหรือประทับใจอะไรเป็นพิเศษส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ผมเหรอผมจริงๆผมอยากดูพวกเอเลี่ยนอะไรเงี้ยที่มันมีหลายๆสปีชีส์มีหลายๆแบบอะไรเงี้ยครับ
ใช
เพราะว่าอยากรู้ว่าเขาจะวาง
่
character เป็นแบบไหนบ้างน่าสนใจ
อยากดูการวาดเอเลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ใช่ น่าสนใจดี เพราะว่าในแต่ละเรื่องมันก็จะแตกต่างกันออกไปเนอะอยากดูเหมือนกันว่าในแบบ VALERIAN เนี่ยจะมีเอเลี่ยนในแบบไหนบ้าง
หนังหน่อย
ครับผมก็อยากให้มาดูกันนะครับถ้าเป็นแฟนหนังแบบ ไซไฟแบบเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จัดเต็มมากๆนะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนมาดูเถอะเพราะว่ากี้ก็ดูแน่นอนค่ะ